ครับก็ขอสวัสดี พี่น้องพุทธศาสนิกชนนักบุญทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงหนวดจะพามารีวิว เส้นทางสายบุญ ขึ้นที่พักสงฆ์ภูผาญาติการาม หลังจากที่เราใช้เวลา สิบสี่ วันทำการในการเทคอนกรีต ขึ้นที่พักสงฆ์ภูผาญาติการามแห่งนี้ บัดนี้นะครับเส้นทางได้แล้วเสร็จมากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องทุกท่านสามารถที่จะใช้รถในการสัญจรขึ้นได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถจักรยานยนต์หรือว่าการปั่นจักรยาน ก็สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวก แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ถึงแม้ว่าจะเป็นถนนคอนกรีต แต่ก็ยังเป็นทางขึ้นเขาอยู่ดีนะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะขับรถขึ้นมาชมบรรยากาศขึ้นมาทำบุญ ขึ้นมาชมนกยูงที่นี่นะครับ จุดสูงสุดแห่งนี้สามารถที่จะมองเห็นสนามบินหาดใหญ่ ซึ่งมีเครื่องบินขึ้นลงให้เราเห็นนะครับ ในวันข้างหน้าก็จะพัฒนาเป็นลานกว้างๆ เพื่อให้พี่น้องได้ขึ้นมาพักผ่อน ได้ชมการขึ้นลงของเครื่องบินณสนามบินนานาชาติหาดใหญ่นะครับ ในโค้งต่างๆนะครับที่ท่านได้เห็นนี่ก็คือสะดวกสบายไม่ลื่น ขับรถได้ไม่ลำบากแต่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะครับ ก็เหลืออีกไม่มากนะครับ เหลืออีกไม่มาก ตอนนี้ก็จะอ่าเห็นไหมครับ สุดก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ เหลืออีกประมาณสักประมาณร้อยกว่าเมตร ก็สามารถที่จะถึงเส้นทางนะครับ โดยจำกัดในเรื่องของงบประมาณ ต้องขออนุโมทนาบุญกับนักบุญทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบริจาคเงินกันมา ได้ทำเส้นทางสายนี้ให้จนเกือบลุล่วงไปด้วยดีนะครับ วันที่ สิบสาม สิงหาคม เราจะมีการทอดพระป่าก็บอกบุญมาร่วมกิจกรรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อต่อถนนให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย รับอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ